สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาพูดนะครับในเรื่องเกี่ยวกับรอยคล้ำใต้ตานะครับว่าเป็นปัญหาที่พบบ่อยเลยนะครับที่ทุกคนอาจจะสงสัยว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรนะครับ รอยคล้ำใต้ตาเนี่ยจริงๆเราก็ต้องดูก่อนนะครับว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดจากตัวสภาพผิวด้านบนนะครับเป็นเรื่องของสีความผิดปกติของสีผิวที่มันคล้ำขึ้นหรือว่าเป็นรอยแดงนะครับหรือจะเกิดจากความผิดปกตินะครับที่ทำให้เกิดความนูนหรือความยุบไม่เท่ากันของผิวบริเวณใต้ตานะครับจริงๆแล้วนะครับจะขอพูดถึงปัจจัยแรกก่อนนะครับก็คือเรื่องของตัวความผิวที่ไม่เรียบนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะเกิดจากเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นมีการสึกหรอของคอลลาเจนนะครับทำให้เกิดเป็นร่องเป็นริ้วรอยนะครับบริเวณใต้ตาเกิดขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็อาจจะเกิดเรื่องจากความผิดปกติของเม็ดสีนะครับอย่างเช่นเป็นรอยคล้ำนะครับรอยดำบริเวณใต้ตานะครับซึ่งอาจจะเกิดจากโรคประจำตัวบางอย่างนะครับอย่างเช่นโรคภูมิแพ้นะครับที่ทำให้เกิดรอยคล้ำทั้งสองข้างนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นรอยคล้ำใต้ตาที่เกิดจากเม็ดรอยโรคสีแดงนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของเส้นเลือดที่มันดูชัดเจนขึ้นทำให้เห็นเป็นรอยคล้ำได้เหมือนกันนะครับในส่วนที่2ความผิดปกติที่เกิดจากความยุบตัวลงไปของผิวบริเวณใต้ตานะครับเวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะเกิดการยุบตัวนะครับของชั้นไขมันบริเวณใต้ตาทำให้เกิดเป็นรอยบุ๋มเข้าไปนะครับเป็นร่องลึกลงไปข้างใต้นะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับเวลาที่เราอายุมากขึ้นอาจจะเกิดจากการที่มีถุงใต้ตานะครับห้อยลงมานะครับเกิดการหย่อนคล้อยของผิวบริเวณใต้ตาทำให้เห็นเป็นรอยคล้ำขึ้นมาได้ชัดขึ้นดังนั้นหลังจากที่เรารู้สาเหตุนะครับว่ารอยคล้ำใต้ตาเนี่ยเกิดจากอะไรทีนี้ทุกคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะแล้วเราจะรักษามันได้ยังไงนะครับรอยคล้ำใต้ตานะครับมีการรักษาได้หลายวิธีด้วยกันเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุที่คนไข้เป็นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าเกิดจากความผิดปกติของผิวด้านบนนะครับมีความไม่เรียบเกิดขึ้นจากการที่เป็นสึกหรอของคอลลาเจนเราอาจจะต้องใช้วิธีการกระตุ้นด้วยเลเซอร์นะครับหรือว่าเป็นเครื่องต่างๆนะครับทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนใหม่นะครับหรืออาจจะใช้วิธีการฉีดสารโบทูลินุมท็อกซินนะครับเพื่อลดเลือนริ้วรอยบริเวณใต้ตาก็ได้นะครับส่วนในกรณีที่เป็นความผิดปกติจากเม็ดสีที่คล้ำนะครับเราอาจจะต้องใช้ยาทานะครับเพื่อทาให้สีที่คล้ำเนี่ยค่อยๆจางลงหรือคนไข้ที่มีโรคภูมิแพ้นะครับก็อาจจะต้องรักษาภูมิแพ้ให้ดีด้วยเพื่อให้รอยคล้ำใต้ตาเนี่ยดูชัดน้อยลงนะครับต่อไปจะเป็นรอยคล้ำที่เกิดจากการยุบตัวของผิวบริเวณใต้ตานะครับพอมันยุบลงไปเราก็ต้องแก้โดยการฉีดสารเติมเต็มเข้าไปนะครับโดยอาจจะเป็นสารหลักๆก็จะเป็นตัวในกลุ่มฟิลเลอร์นะครับเพื่อฉีดเติมให้มันเต็มขึ้นมาและสุดท้ายนะครับหากรอยคล้ำนั้นเกิดจากการที่มีผิวหนังหย่อนคล้อยมีถุงใต้ตามากขึ้นนะครับเนี่ยเราอาจจะใช้เลเซอร์ได้นะครับหรือว่าเป็นเครื่องยกกระชับทำให้เกิดการกระชับบริเวณผิวใต้ตาเนี่ยทำให้รอยคล้ำดูชัดน้อยลง แต่ถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยมีรอยคล้ำที่เกิดจากการห้อยของบริเวณใต้ตาเยอะมากจนเกินไปไม่เหมาะกับการทำด้วยเลเซอร์เนี่ยสุดท้ายอาจจะต้องรักษาด้วยการผ่าตัดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าสมมติว่าใครเป็นรอยคล้ำใต้ตาแต่ดูสาเหตุไม่ได้เข้ากับอันนี้บางทีจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีโรคผิวหนังอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ที่ทำให้เกิดเป็นรอยคล้ำบริเวณรอบดวงตาได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครไม่มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องรอยคล้ำใต้ตาไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรไม่รู้ว่าจะรักษาด้วยวิธีไหนสามารถปรึกษาแพทย์ผิวหนังที่อยู่โรงพยาบาลใกล้บ้านของท่านได้นะครับขอบคุณครับ